นะครับนักศึกษานะครับชั่วโมงนี้นะครับเราจะมาซ่อมนะครับ ซ่อมเมาส์ นะเมาส์คีย์บอร์ดเมาส์คีย์บอร์ดของคอมพิวเตอร์เนี่ยเมาส์เนี่ย อ่าเนี่ย อ่าเมาส์เนี่ย อ่าบางทีนะครับนะเล็กของเล็กๆน้อยๆบางทีละบางทีมันกดติดมั่งไม่ติดมั่งบางคนก็ซื้อเปลี่ยนใหม่เลย อ่าจริงๆมันไม่มีอะไรเลยนะครับตัวนี้นะครับ การเสียไม่มีอะไรขึ้นแล้วมันบางทีว่า เวลามันมันไม่ลื่นไหลไงเวลา เวลาแล้วฮะเวลาเราทำงานปุ๊บเวลากดกดปุ่มกดอะไรเงี้ยนะปุ่มพวกนี้เราก็กดบ่อยใช่ไหมครับนะคลิปข้อมูลนะคลิกพวกดูอะไรเงี้ยต่างๆเนี่ยเรากดบ่อยกดบ่อยเสร็จปุ๊บก็คือแล้วทำงานไปเยอะๆคือปุ๊บนะมันก็เกิดการ นะมันจะมี limit switch อยู่นะครับในเนี้ยนะฮะ นะแล้วก็จะทำให้แล้วมันไม่เสถียรนะครับทำให้เกิดการล่าช้าบางคนก็เปลี่ยนใหม่เลยซื้อมาเปลี่ยนใหม่เลยแต่จริงๆนะครับซ่อมได้นะครับตัวนี้นะอ่ะตัวนี้นะกูมีสองตัวนะครับเดี๋ยวก็คือแล้วจะทำให้ดูเลย นะก็คือเราใช้สเปรย์ละฉีดธรรมดาเนี่ยอ่ะมาดูนะครับดูอาการเสียมันก่อนนะครับมันสาเหตุของมันเสียก็คือแล้วไอ้พวกนี้เวลาใช้งานไปนานๆปุ๊บเรากดบ่อยเนี่ย กดตรงนี้บ่อยเนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บอย่างนี้ใช่ไหมกดบ่อยเนี่ย กดบ่อยปุ๊บนะจะทำให้แล้วครับ นะบางทีฝุ่นมันเข้าไปในข้างในเครื่องนะเข้าไปในเครื่องปุ๊บก็จะทำให้นะ นะสวิตช์นะ ตัดต่อมั่งติดมั่งไม่ติดมั่งนะไอ้ตัวหมุนนี่เหมือนกันเนี่ยตัวเลื่อนเนี่ย นะมันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับมันเหมือนตัวต้านทานนะฮะหมุนในรอบตัวต้านทานปรับค่าไอ้ตัวต้านทานแล้วฮะ นะหมุนในรอบตัวเลยตัวเนี้ยทั้งซ้ายขวาหน้าหลังได้หมดเลย นี่เรามาดูตัวนี้ครูแกะมาแล้วนะครับตัวนี้เรามาดูคราบของมันเนี่ย ตัวนี้นะครับจะมีคราบพวกแล้วคราบฝุ่นคราบอะไรอยู่เนี่ยครูได้แกะมาแล้วปึ๊บนี่ นะคราบฝุ่นติดอยู่เลยเนี่ย อ่านี่นะฮะ นี่นะคราบฝุ่นพวกนี้ ปิดนี่เลย จะได้เห็น เนี่ยคราบฝุ่นตัวเนี้ย เกาะติดเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นะต้องใช้สเปรย์ล้างนะครับเนี่ยคราบฝุ่นเนี่ย เนี่ย มันก็จะทำให้แหละครับนะการตอบสนองนะมันไม่ลื่นไหล นะแล้วจะมีนะฝุ่นเนี่ย นะตรงสวิตช์เนี่ย นะไมโครสวิตช์ตัวนี้เนี่ย เนี่ยตรงนี้เนี่ย นะก็คือฝุ่นอะไรมันเข้าไปเนี่ยเข้าไปก็จะทำให้แล้วครับ นะ มันทำงานไม่ลื่นไหล อ่าอย่างนี้นี่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เราเห็นชัดเลยเนี่ย นะเนี่ยเป็นคราบฝุ่นตัวนี้ แล้วก็แล้วเช็ดล้างออกได้ อ่าแล้วก็แล้วเดี๋ยวแล้วฮะใช้แปรงปัดแล้วใช้น้ำยา เราหมุนไปเนี่ยนะฮะฝุ่นมันมันเข้าไปในนี้ เห็นไหมเนี่ยนะหมุนรอบเนี้ยนะ มันจะทำให้อะไรครับการตอบสนองมันจะละ ล่าช้าไปไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกัน อ่าตัวนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดู เรามาแกะแล้วใช้สเปรย์ฉีดนะครับทำความสะอาด อ่าเนี่ย อ่ามันมาบ้างไม่มาบ้างทีนะมันไม่ลื่นไหล นะมันไม่ลื่นไหลตัวนี้นะ อ่ะเราจะมาทำดูเนาะ ถอดออกก่อนเนาะ อ่า เดี๋ยวใช้สเปรย์นะครับสเปรย์ฉีด เดี๋ยวมองเห็นชัดๆหน่อย เนี่ย ฝุ่นเนี่ยเข้าไปเห็นไหมเนี่ย นะของเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราต้องนะสังเกตนะ เนี่ยบางทีแล้ว นะ เปลี่ยนใหม่เลยอย่างเงี้ยไม่ใช่ นะซ่อมได้ อ่าอย่างนี้เนี่ยแกะออกมาได้เลยเนี่ย อ่าแล้วก็ดึงมา ดึงมาปุ๊บเนี่ยเราจะมาแกะ แกะได้นะฮะอันนี้นะฮะแกะระวังหน่อยนะอย่าให้มันหักคานะ อ่ะเดี๋ยวมาทำดูเนาะ อ่าตอนนี้ครูก็ได้แกะออกมาจากแล้วฮะนี่แล้วนะครับต้องแกะออกมาจากไอ้ฐานมันก่อนนะ อ่าก็จะเป็นลักษณะนี้ อ่าก็จะมีแล้วปุ่มสวิตช์อยู่สามปุ่มใช่ไหมครับตรงนี้เนี่ย อ่าตรงนี้ปุ่มหนึ่ง เห็นไหมเนี่ยกดปุ๊บปุ๊บใช่ไหมตัวนี้ปุ่มหนึ่ง ตัวนี้ปุ่มหนึ่ง อ่า เนี่ย ตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้จะเป็นฮะตัวที่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงใช่ไหมครับ เราถอดออกมาได้เลยนะตัวนี้นะครับ ถอดออกมาเลยถอดมันตรงๆนะครับระวังหน่อยเนาะถอดอะเดี๋ยวเรามาปัดฝุ่นปัดฝุ่นแล้วใช้สเปรย์ฉีด นะใช้สเปรย์ฉีด อ่า เรามาซูมดูใกล้ๆนะครับเนี่ยนะฮะ พวกฝุ่นพวกนี้นะครับ อ่าเนี่ย ใช้แปรงปัดอ่าแปรงเล็กๆหน่อยก็ได้ฮะปัดปัดแล้วก็ได้ใช้สเปรย์ฉีด เนี่ยเป็นฝุ่นอะไรไปเนี่ย อ่าฝุ่นเต็มไปหมดเลยเนี่ย นี่นะ อ่าสเปรย์ฉีดสเปรย์ล้างนะใช้สเปรย์สี นะสีฟ้าก่อนแล้วก็ใช้สเปรย์สีสีแดงนะครับนะเป็นน้ำมันหล่อลื่นจะลื่นเร็วหน่อย จะลื่นคล่องนะสีฟ้าล้างสิ่งสกปรกก่อน นะฮะ นะครับตอนนี้ครูก็ใช้สเปรย์ฉีดเลยนะครับเวลาฉีดไปนะครับเนี่ยนะฮะอย่าอย่าให้มันเลอะมากนะครับเนี่ย ฉีดเข้าไปเสร็จปุ๊บก็อะไรครับ ตัวนี้ อ่าเนี่ยคุณฉีดเข้าไปเหมือนหยดไปนิดนิดเดียวอะแล้วก็นะฮะตัวนี้เราก็ฮะอย่าให้มันอย่าให้มันกระจายมากนะสเปรย์สีสเปรย์สีสเปรย์แดงนะครับสเปรย์ฟ้าก็ฉีดอันแรกก่อนนะครับพอดีสเปรย์ฟ้ามันมันหมดแล้ว นะก็ใช้สเปรย์แดงนะฉีดไป ทำไมต้องใช้สเปรย์ทำไมต้องใช้สเปรย์แดงนะครับสเปรย์สีนี่จะเป็นจะเป็นสเปรย์หล่อลื่นอ่าเพื่อจะได้แล้วครับนะพวก อ่าพวก มันจะได้ละหล่อลื่นดีกว่าขึ้นดีกว่าเดิมเยอะ อ่านี่ก็คือร้านดันไปปุ๊บเราก็กดกดตัวนี้เราดูที่ อ่า ตัวนี้นะครับกดกดอย่างนี้เนี่ย ปุ๊บเนี่ยมันจะแล้ว ลื่นไหล แล้วกดนะครับ อ่าตัวนี้ก็เหมือนกัน อ่า เวลาหยอดก็คือละสายหยอดปุ๊บนะก็คือละอย่าไปปูดนะฮะก็คือละเมะนิดเดียว เบาที่สุด อาจจะไม่ถนัดนะครับพอดี ทำคนเดียวด้วย นิดอย่างเงี้ย นี่ก็แมะนิดนึง อย่างงี้นะ อ่าพอดีถ่ายมืออีกมือถ่ายอีกมือนะครับอ่าใช้สเปรย์ฉีดก็คือนิดเดียว แต่แล้วก็เสร็จปุ๊บละเสร็จปุ๊บเนี่ยน้ำมันมันเยิ้มใช่ไหม มันเยิ้มก็เลยเดี๋ยวเขาใช้ละทิชชู่ค่อยๆเช็ดแต่ไม่ให้มันนะฮะไม่ให้ไปถูกแผงวงจรนะพวกนี้นะครับมันไม่ได้ แต่ถูกแผงวงจรเดี๋ยวมันจะฮะมีปัญหาอีกนะครับ นะ แต่นี้แผงวงจรนะฮะไอชิปอยู่ตรงนี้นะครับมันจะอยู่ไกลหน่อย นะแต่ถ้าเป็นพวกอุปกรณ์เป็นพวกไอซีพวกชิปอะไรนี่ไม่ได้เลยนะครับสเปรย์สีสีสีแดงนะ อันนี้นะครับ สเปรย์เนี่ยสเปรย์หล่อลื่นอย่างนี้ไม่ได้เลย นี่ก็ค่อยๆแล้วครับตัวนี้ นะค่อยๆกดเนี่ยปุ๊บแล้วดูตรงนี้อีกตัวหนึ่งจะมีสวิตช์อีกตัวหนึ่งตัวนี้ เห็นไหมตัวกดเนี่ย นี่นะฮะไอตัวหมุนนี่ นะฮะหมุนค่อยๆหมุนไปก่อนแล้วค่อยๆแล้วใช้ทิชชู่แล้วครับนะเสร็จแล้วปุ๊บค่อยๆทิชชู่ทิชชู่ค่อยๆแล้วเช็ด อย่างนี้แล้วก็ผมก็ได้ใช้ทิชชู่เช็ดแล้วนะครับเช็ดไอ้ตัวนี้นะครับ แต่คือน้ำมันยังอยู่ในนี้อยู่เนี่ยน้ำมันยังอยู่ในปุ่มนี้อยู่เลย อ่าแล้วกดไปปุ๊บก็จะนั่นอยู่นะครับ คือถ้ามันเลอะนะถ้าเราไม่เช็ดมันเลอะมากปุ๊บเดี๋ยวฝุ่นก็จะมาจับตรงนี้อีกเหมือนเดิม นะครับ นะจับมาจับเหมือนเดิมอีก นะเพราะว่าไอ้ส่วนที่ ไอ้ส่วนที่ล็อกมันคือส่วนที่นี้เองเนี่ยไอ้ส่วนที่กดอ่ะ กดปุ่มนะคือไอ้ส่วนนี้เนี่ยนะครับนะส่วนนี้เอง นิดเดียวเองเนี่ย นะส่วนนี้เอง นะคือตดไอ้ส่วนนี้กดไอ้ส่วนนี้ นะส่วนนี้ก็เหมือนกันนะครับค่อยๆเช็ด นะ เนี่ยปุ๊บมันก็จะไหลลื่นนะฮะ พอนี้จะมีละแกนหมุนอยู่นะครับเป็นตัวล็อกหมุนอยู่ นี่นะ หมุนอยู่ด้านในเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเรามาประกอบลองดูเนาะ อ่ะเรามาดูกดปุ่มนะครับนะ ดูหน้าจอนะฮะ ปึ๊บเห็นไหมมาอะไรเนี่ย เนี่ย เนี่ย เร็วกว่าเดิมเลยเนี่ยนะฮะ ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลย อ่าตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับตัวคู่ตัวมานะครับตัวนี้ อ่านี่ก็คือของเก่าๆมาเนี่ยเก็บเก็บนะกูก็มาทำหมดเลยเนี่ย นะเขาให้มาเนี่ย นะครับก็คือเรามาทำหมดเลยเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับ สิบตัวจะเป็นอาการเนี่ยได้หมดเลย อ่า ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวทำตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็ใช้ได้แล้ว อ่าใช้ได้แล้วนะครับเร็วกว่าเดิมเลย อ่า นี่นะครับปึ๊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 บ อ่าลองดูสิ เนี่ย ฮะ นะทีแรกโอ้โห ยากเลยทีแรก เนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้หมดอ่ะ นะกดปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะลื่นไหลเลย นะทีแรกอ่ะเออเออเอออะงี้เลยเนี่ยนะนี่ อ่า เนี่ยปึ๊ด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 เลย นะ โอเคใช้ได้นะ เนี่ย เดี๋ยวเรามาลองตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับนะตัวนี้